สบายดี สบายดี FC บ่าวแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง สบายดี นี่กะเลี้ยงงัวแต่เช้าๆเติบพี่น้อง บรรยากาศมืดครึ้ม อากาศเย็นดีพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวคือเก่า เอางัวออกมากินหญ้าอยู่นอกมื้อนี้ สบายดีทั้งในประเทศและกะต่างประเทศเด้อ เลี้ยงงัว ข้าวกะออกเบิดแล้วพี่น้องบาดนี้ ปีนี้ฝนดีขนาดพี่น้อง ตกบ่หยุดบ่หย่อนเนาะ ตกบ่เซาเลย จักมื้อใดสิได้เกี่ยวข้าวก็ได้ ท่งนั่นพี่น้อง ท่ง อากาศดีเหลือเกิน ฝนก็ดีพี่น้อง เป็นมิตรต่อปอดพี่น้อง อยู่ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา บ่ได้ไปไสแหละพี่น้องปีนี้ อยากไปเบิ่งงานบุญประเพณีแข่งเฮือ ก็บ่ได้ไปพี่น้อง <laughs> ยากนำแต่เลี้ยงงัว อยู่ผู้เดียวก็แบบนี้แหละ ไปไสก็บ่ได้ไปพี่น้อง อยากพาพี่พาน้องไปชมงานบุญแข่งเรืออยู่ละหาน้ำเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปคือเก่า บ่มีคนเลี้ยงงัวให้ มาเลี้ยงแต่งัวแหละพี่น้อง บ่าวแพงนี่ อากาศก็ดีดีพี่น้อง หมอกลงเมื่อคืนนี้ หมอกลงฝนตกนำ ผู้ ครึ้มตลอดเวลา มาอยู่ใกล้นี่หอมข้าวฮ่อยๆพี่น้อง หอมหอม หอมกุ้มๆเลย โอ้ ผู้สาวไปบุญแข่งเฮือแล้วพี่น้อง ผู้สาวน้อย แนมไปทางใดก็ข้าวออกสางลางอยู่พี่น้อง บรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่งมุมสูง ຄືຊິຕົກອີກພີ່ນ້ອງ ຄັນໄດ້ຕົກນີ້ຕົກເບິດມື້ເລີຍ ມື້ນີ້ບ່າວແພງສັงเกตเบิ่งท้องฟ้าແລ້ວ. ບ່າວแพงก็เอาออกมาเลี้ยงสามโตก่อนเนาะพี่น้อง ปล่อยไว้อยู่ในสามโต มาเลี้ยงเทื่อละสาม บ่าวแพงเอาออกมาเลี้ยงแนวนี้กะบ่เหิงปานใดดอกพี่น้อง กะอิ่มเนาะ ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงพี่น้อง กะอิ่มแล้วแหละ อิ่มแล้วกะเอาเข้าไปปล่อยไว้อยู่ใน เอาสามโตออกมาเลี้ยง เลี้ยงทีละสาม งัวหกโตพี่น้อง เลี้ยงแคมข้าวแบบหญ้าหลาย ถ้าปล่อยอยู่เดิ่นบ่าวแพงเองเบิดมื้อก็บ่อิ่มพี่น้อง หญ้าบ่มี บ่าวแพงว่าสิหานเหี่ยวไผ่ให้กินอยู่ ตัดเหี่ยวไผ่ให้งัวกินพี่น้อง แพงตื่นมากะหน้าบ่ทันล้างเลยพี่น้องเอ้ย หน้าบ่ทันล้าง หัวขยองมาเลี้ยงงัว คนเวียดหลายแน่แหละพี่น้อง ตื่นมาหน้าบ่ล้าง <laughs> ตื่นมาแล้วก็ปล่อยงัวเลย ข้าวบ่ทันได้นึ่งอีกพี่น้อง ข้าวบ่ทันได้นึ่ง กับข้าวบ่ทันเฮ็ดอีก เลี้ยงงัวอิ่มก่อน บ่าวแพงจั่งขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำพี่น้อง ตามขะเยิมบ่าวแพง ยามหิวจั่งเฮ็ดกินเนาะ อยู่คนเดียวพี่น้อง แค่นั้นแหละ ยามหิวจั่งเฮ็ด ตอนตื่นเช้าๆมานี่บ่ค่อยหิวปานใดพี่น้อง พู้นแหละใกล้สิเที่ยง บ่าวแพงก็ขึ้นไปหานึ่งข้าว แล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กินข้าวแล้วก็ปล่อยเลี้ยงงัวต่อ ปล่อยงัวเลี้ยงต่อพี่น้อง หน้าบ่ทันล้าง แม่บ่าวแพงอยากเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง แต่ยังเกี่ยวบ่ได้เนาะ ตกมาเรื่อยฝนก็ได้ เกี่ยวไปสิลำบากพี่น้องเอ้ย ฝนตกฮำแล้วมันเมื่อย กู้ข้าวฝนตกฮำมันเมื่อยพี่น้อง ปีนี้ก็จั่งว่าฝนจั่งมาดีกะด้อกะเดี้ยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแพงแทบบ่ได้อัดน้ำเลยพี่น้อง ปีนี้ปล่อยออกสบาย ตกมาเท่าใดน้ำแห้ง ตกมาเท่าใดน้ำแห้ง ข้าวก็ยังงาม ยังได้เกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละปีถ้าบ่อัดน้ำเนี่ย ข้าวตายเบิดพี่น้อง ปีนี้เนี่ย ข้าวบ่งามย้อนฝนตกหลายพี่น้อง <laughs> แต่ละปีข้าวงามอยู่พี่น้อง ปีนี้ฝนตกมา ช่วงบ่าวแพงดำแล้วใหม่ๆ ตกมาเรื่อยๆเนาะ น้ำท่วมบาดนี้ ข้าวก็เลยลังเลย เย็นสบายพี่น้องเอ้ย อากาศก็เลี้ยงงัวไปนั่งไปก็อยากหลับอยากเหงานอนแล้วพี่น้อง อากาศมันเย็นคัก ลมพัดตาวอยๆ ตาอยากหลับพี่น้อง จักหน่อยก็หลับปางัวแล้วนี่พี่น้องเอ้ย คันอากาศแบบนี้ กินหลบไปหลบมาแล้วพี่น้อง หญ้าหลายอยู่ อิ่มไปแล้วสองพี่น้อง เหลือตัวหนึ่งยังบ่อิ่ม เลี้ยงข้างไฮ่นาข้างหนทาง เดี๋ยวอิ่มตัวนี้บ่าวแพงก็สิขึ้นไปหาเฮ็ดกับข้าวกินข้าวแล้วพี่น้อง ซุมนั้นปาไว้อยู่ในเบิดพี่น้องเอ้ย ฮอดนี้บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปแล้วเด้อพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศเลี้ยงงัวตอนเช้ามาให้เบิ่งพี่น้อง ขอเวลาไปเฮ็ดกินกินข้าวก่อนเด้อ ค่อยสิมาเลี้ยงงัวต่อพี่น้อง สบายดี สบายดี อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน ผู้ที่มาเบิ่งมาชม แล้วก็ FC เบิดทุกคนเด้อ สบายดี พบพ้อกันคลิปหน้าตอนแลงๆ พี่น้อง